สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ยายเฟื่อง พามาดู การจัดเตรียม ทอดกฐินในวันที่สี่พฤศจิกาจ้ะ อันนี้ยายให้ดูทางเข้าวัดจ้ะ อันนี้เป็นทางเข้าวัด เข้าบ้านจ้ะ นี่จ้า เขาประดับประดาธงอย่างสวยงามเลยจ้า อันนี้ธนาคารออมสินภาคหกเขาได้เป็นเจ้าภาพทอดกฐินจ้ะ อันนี้คือทางเข้าวัดจ้ะคุณผู้ชม ยายให้ดูภาพสวยๆจ้า อันนี้ พ่อแม่พี่น้องชาวบ้านมาช่วยกัน จัดทำกางเต็นท์จัดทำ งานในวัดนี่จ้ะ ร่วมด้วยช่วยกันจ้าทุกคนจ๋า นี่จ้าวัดแหลมว่าของเราจ้า สวยงามมากจ้าคุณผู้ชมจ๋า ชาวบ้านก็ร่วมด้วยช่วยกันจ้า เตรียมงานมาหลายวันแล้วจ้า ก็ช่วยกันดีมากเลยจ้าชาวบ้านแถวนี้จ้า <laughs> สวัสดีค่ะอย่าพามาพูดเองเลย ขอเชิญมาเที่ยวทอดกฐินวัดแหลมว่าจ้า วันที่สี่พฤศจิกาค่ะ ขอเชิญมาเที่ยวทอดกฐินวัดแหลมว่าด้วยกันจ้า มากันเยอะๆนะจ๊ะ ฮะ <laughs> นี่ ดอกไม้สวยๆ นี่จ้า ทางธนาคารออมสินภาคหก ก็ได้มาจัดเตรียมองค์กฐิน อ่าเองจ้ะนี่จ้ะ ขอบคุณมากๆเลยทางธนาคารออมสิน ที่มา รับเป็นเจ้าภาพทอดกฐินที่วัดแหลมว่าจ้า เป็นบุญวาสนาทางวัดเราจ้าที่มีเจ้าภาพ ได้มาทอดกฐินวัดเราจ้าขอบคุณค่ะ
จ้าจ้า แกง
อันนี้
อันนี้แกงมันกับผักบุ้งจ้า
มันนกเหรอคะ
มันเทศจ้า
อ๋อมันเทศ
น่ากินไหมจ้า
น่ากินจ้า
เดี๋ยวได้กินจ้า
ดูหน้าแม่ครัวด้วย <laughs> นี
ถ่ายวิดี่โอชิมหน่อยจ้า ชิมหน่อยจ้า
อืมอร่อยอร่อย
ไม่ต้องเติมแล้ว
อร่อยมาก นี่แม่ครัวอร่อยไหม
มานี่มาตรงนี้ แม่ครัวอร่อยไหมนะ
แม่ครัวอร่อยไหม
อร่อยทุกอย่างค่ะ เป็นนักข่าวแล้วเนาะก็ถ่ายรูปแล้วเนาะ แกมานั่งแทนนักข่าว
เดี๋ยวถ่ายให้ไอ้เจี๊ยบดู ไอ้เจี๊ยบก็เป็นเพื่อนกันเนี่ย
เราก็เห็นมันให้เราดูเองเรื่อยแหละ
<laughs> สวัสดีจ้าทุกคน สวัสดีจ้า สวัสดีครับ สวัสดีครับ <laughs> สวัสดีทุกคน <laughs> นี่ของสวยงามอยู่นี่
เขาบอกให้ส่งให้ให้ส่งไปเลยนะไง
อ่า
ยโสธรรถไฟโก้ ในโกหมา